สวัสดีครับคุณพี่ งานเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ ทีนี้ ผมไม่สามารถ ถ่ายวิดีโอคลิป test อันนี้ให้ดูได้นะครับ เนื่องจาก ผมมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับ ก็ นะเดี๋ยวแต่ผม test ให้แล้วแหละ มันเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จอะไรใช้ได้แล้วแหละ นะผมก็ไม่มีโทรศัพท์อีกเครื่องนึง นะครับ พอดีแฟนผมไปทำงานแล้วนะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ระบบทุกอย่างปกติดีครับผมเนาะ ก็ หน้าตู้นะครับเป็นสวิตช์ auto off manual นะ ก็เรียบร้อยดีนะครับ ไฟสีเขียวนะครับ แสดงสถานะมิเตอร์ TOU นะครับ ส่วนสีน้ำเงินนะครับ แสดงสถานะมิเตอร์ปกตินะครับ ตัว Sonoff นะครับ ตอนนี้สถานะมันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ นะเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ จะเป็นเบรกเกอร์ของมิเตอร์ปกติ อันนี้เบรกเกอร์ของมิเตอร์ TOU นะครับ L1 N1 นะครับ ช่องต่อนะครับ L1 N1 จะเป็นไฟจากมิเตอร์ปกติ L2 N2 จะเป็นไฟจากมิเตอร์ TOU L3 N3 ต่อไปใช้งานนะครับ ตอนนี้นะครับมิเตอร์ปกติทำงานอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ interlock นะครับ ผม test ให้ดูเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่องของการที่ว่าไฟจะชนกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นเบรกเกอร์ของ มิเตอร์ TOU อ่ะโทษทีครับมิเตอร์ปกติ อันนี้เป็นเบรกเกอร์ของมิเตอร์ TOU นะครับโอเค เนาะอันนี้เป็นรีเลย์นะครับ ตัวนี้เป็น Sonoff เนี่ยมันเชื่อมต่อเสร็จละสัญญาณไฟมัน หยุดกระพริบละ นี่นะครับ ถ้าปกตินะครับ เราสั่งจาก หน้าตู้ก็ได้นะครับ เราไปกดตรงนี้ ครับทำงานปกตินะครับ โอเค นะครับ นะ มันก็จะสามารถสั่งทางแอปได้นะครับ จริงๆผม โหลดแอปโหลดอะไรมาลองให้แล้วแหละแอป eWeLink นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติทีนี้ผมทำคลิปให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ผมไม่อยู่นะครับ ก็ชุดนี้นะครับ ของคุณพี่อำพลนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับนะ ชุดนี้ลูกค้าเลือก magnetic ขนาด T50 นะครับ ทนกระแสต่อเนื่อง 65 แอมป์นะครับ แล้วก็พร้อมเบรกเกอร์มิตซูบิชิแท้นะครับ ทนกระแสต่อเนื่อง 63 แอมป์นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อระบบโดย Wi-Fi นะครับ แล้วก็ นะครับลงตู้พลาสติกขนาด เบอร์ 4 นะครับ นะครับ สวิตช์หน้าตู้ก็ใช้ได้ปกติครับ โอเคนะครับงานเรียบร้อยดีครับพี่ เดี๋ยวตอนบ่ายผมไปส่งให้นะครับ ก็สมาชิกท่านใดสนใจนะครับ สอบถามมาได้นะครับ ช่างเอ็มเบอร์โทร 086 517 5053 ชุดสลับไฟต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดสลับไฟเอาไปใช้กับมิเตอร์ปกติกับมิเตอร์ TOU นะครับ ตอนนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ ในกลุ่มลูกค้าที่ติดรถไฟฟ้านะครับ ก็จะได้รับมิเตอร์ TOU มานะครับมิเตอร์ TOU ก็ หลายลูกค้าหลายท่านนะครับ ก็เอามาใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านด้วยนะครับ ในช่วง off peak นะครับ ก็จะประหยัดลงได้เยอะนะครับ ก็อย่างไรนะครับ สนใจสอบถามได้ครับช่างเอ็มนะครับ เบอร์โทร 0865175083 นะครับ หรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0865173 0865175083 เช่นกันนะครับ ก็สนใจสอบถามมาได้นะครับ ชุด ATS ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานโซลาร์เซลล์นะครับ งานสลับมิเตอร์ปกติ Tou นะครับ งานสลับ <coughs> อุปกรณ์ต่างๆนะครับ สามารถทักทายสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็จบคลิปประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ